สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกคน พบกับผมครัวเก้ายอดพี่น้อง เพราะผมนี่แหละ <laughs> ที่เก่าที่เดิมพี่น้อง จากที่เราไปใส่เบ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ใส่เบ็ดอยู่สระ EP ที่แล้วทางพุ้นเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ ทางพุ้น บาดนี้พอดีผมย่างไปพ้อสระอีกสระหนึ่งฝั่งพี้พี่น้อง ทางกอไผ่พี่น้องเห็นกอไผ่บ่ ที่ขึ้นสูงแล้วผมก็ได้ เป็นสระใหญ่กว่ากันหน่อยหนึ่ง เป็นสระนี่แหละที่ว่าที่สูบเนาะพี่น้อง ที่สูบเป็นสระต่อไป ก็ <coughs> เวลารอเหมือนเดิมพี่น้อง อากาศก็เริ่มอุ่นขึ้นนิดหน่อยละ บางคนว่า อ๋อ อิหยังคลิปนี้กับคลิปนั้นมันคือคล้ายกัน บ่คล้ายนะพี่น้อง ถ่ายมื้อเดียวกัน <laughs> ก็ถ่ายสระจาก EP ที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนั้นผมก็มาย่างรอเบิ่ง เอ้า สระนี่ก็พอมีปูมีปลาอยู่ตัวจังใดเนาะ ลองใส่เบิ่งกันนะ ผมก็เลยว่า ผมเลยย้ายเบ็ดจากสระจาก EP ที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปลงสระเจ้าของที่สูบ บ่แม่นว่าใจฮ้อนเด้อพี่น้อง ก็ใจฮ้อนนี่แหละว่า บ่แม่นว่าอยากเห็นตัวปลาก่อนที่สูบนะ ทั้งที่เห็นตัวปลาเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิจังได๋ล่ะ เพื่อข้ามเวลาพี่น้อง เฮาจะมากินน้ำหมักรวงข้าวซื่อๆ โดยที่บ่มีแนวกับแกล้ม ก็จังได๋จังได๋อยู่เนาะพี่น้องเนาะ อยู่ผู้เดียว คอยเฝ้าของให้เพิ่นอยู่กลางทุ่งนาพี่น้อง เฝ้าถ้าเพิ่นเอาของเอาหยังเข้ามา เอาเครื่องเอาหยังย้ายเครื่องย้ายหยังมาไปปักหั่นเนาะ ในเวลารอ ต่างเบิ่งผลงานเบิ่งตัวปลาพร้อมพี่น้อง ไปพี่น้อง ผมสิบ่เสียบไปเบิ่งในรอบนี้ เสียเวลาพี่น้อง เสียเวลาผู้เพิ่นอยากเบิ่ง เพิ่นอยากลุ้นเนาะ มันสิถืกบ่ว่าเพิ่นว่า อย่าบอกคือเลยนะ EP ที่แล้วก็เป็นจังได๋เดี๋ยวนี้ว่า <laughs> ก็พอได้แกล้มพี่น้อง พอได้แกล้มครับ บ่ได้หวังว่าสิเอาหลายนะครับ เบ็ดประมาณ 11 12 หลัง ก็หักไปเนี่ยตั้งแต่ EP ที่แล้วนะพี่น้องเนาะ เหลืออยู่บ่กี่หลังดอกพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งหมายแล้วก็ไปใส่กันเลยพี่น้อง ไปเบิ่งหมายแล้วก็ใส่ ถ้ายามเบิ่งพี่น้องมันสิหมานบ่ ไป เสียเวลา บ่โดนหลาย <laughs> มาเบิ่งพื้นที่พี่น้อง มาเบิ่งพื้นที่ ใส่เบ็ดเหยื่อบักหอยคือเก่าพี่น้อง บักหอยเชอรี่ เอาพี่น้องบอกผมย่างมาเบิ่งสระดิ ผมย่างมาเบิ่งแล้ว โอ้ คืออยู่ดอกเว้ยปะ นี่พี่น้อง พื้นที่ สระหน่วยนี่แฮงสั้นกว่า EP ที่แล้วพี่น้อง แฮงสั้นกว่ากัน สระหน่วยนี่ หน่วยนี่พี่น้องว่าสิสูบ แต่ผมใจฮ้อนอะ หาไอ้นี่ก่อน หาแนวมายำเด่นซะก่อนนะ ว่าซ้ำเพิ่นไปขนเคียงมาอันดอก อ้าวพี่น้อง เดี๋ยวผมใส่มันแล้ว เดี๋ยวผมถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มา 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 มาเบิ่ง สระนี่ก็กว้างกว่า EP ที่แล้วพี่น้อง ก็ใส่ห่างกันจักหน่อยอยู่นะพี่น้อง ผมใส่ โอ้นะ เลือดจะบ่เลือดยังนอกบันติดมือ นี่พี่น้องผมใส่ ว่าห่างกันในสายตากันคนเคยใส่หมายธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ คิดว่ามันทีอยู่นั่นละ ซ้ำนี่ เมตรกว่า2 เมตรผมก็ใส่เสียบเสียบเสียบ สองมันไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่มันสั้นเว้ยจากที่ภาพพี่น้องมึงยังไงแต่ละสานี่สั้นๆทั้งนั้นเลย นี่จังเสีย ผมใส่ไป คือบ่บูพี่น้องสาหน่วยนี่ เป็นเงียบๆก็งองได้บ่คือยัง EP ที่แล้วพี่น้อง มันก็บ่อนอยู่นะเป็นป่าหน่อยบ่จัก ไปเดี๋ยวผม ที่ มายามตามมายามพี่น้องไปนี่ตามมายาม เอาจัง มาเบิ่งกันผลงานมันที่มานบ่ EP ที่แล้วยังว่าได้มากี่อยู่ได้เนาะ ผู้ใดติดตาม ใจ EP ที่แล้วพี่น้อง ยังได้มากี่แก้ม น้ำมักร่วงเขาเนาะพี่น้องนะ <laughs> จากภาษาไทยบ้านพี่น้องน้ำมักร่วงเขา ครับผมถ้าไปชมเถื่อยามเมืองพี่น้อง มาโดนเติบเลยมาส่องเบิ่ง <coughs> โอ้ย จังไดเป็นฝันกันคือจังได หลังนี่ เป็นตะมือนเนาะโอ้ยสั่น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  อิหยังระบอลนั่นน่ะโอ้คืออยู่พี่น้องหลังนั่น โอ้ยอันนี้หลุดพี่น้องหลุดต้นคืออยู่พี่น้อง เบ็ดได้อยู่หันเดี๋ยวเบิ่ง บนป่าอยู่บ่โอ้ยผม อนุญาตถอดรองเท้าดีกว่าพี่น้องผมยานผม หงายพระคาบ้าลงนี่ ถอดรองเท้าไว้ มันสั้นแห้งไหม มันบ่เป็นตะเหยียบพี่น้อง บ่เป็นตะเหยียบ อันนี้ก็ซื่อๆอยู่ บ่ตึงบ่เข่งบ่หยัง ไอ้หลังนี่ก็ ข้างหินนี่ก็ซื่อๆเห็นบ่พี่น้องขั้นเบ็ด ยังบ่เหงื่อ เหลือน้อยหนึง แทบจะบ่เหลือเลยละไปซ้ำนี่เปื่อยไปเลย ปลาเข็งบ่มาเหียบ ใส่หลังได้โอ้ปุ่นโอ้ปุ่นพี่น้อง จริงยกคือปุ่นพี่น้องหลังนั่นนั่นเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่คืออยู่คืออยู่ มีแต่กี่ดอกเดียวเบิ่ง มีแต่เอ้าเบ็ดหักอีกล่ะเบ็ดเก่าเบ็ดห่างแล้วพี่น้องขี้กระเดือนโอน บอกหอยยังอยู่ หลังนี่ก็ได้ มาเบิ่งดู ขอส้มตูดูเรื่องเด็ ขอชมหน่อยเอาอย่าติ่งแห้งอย่าติ่งแห้งเอารุดซ้ำพี่น้องเอ้ยแต่เสียดายครับพี่น้องเอ้ย นี่แหละมันถึกมินมินพี่น้อง รุดซ้ำ พี่น้องเห็นตัวของมันผมไม่ได้ตัวเลยครับ บอนบัว หลุดไปเลยเอาไว้ก่อน เดี๋ยว ปิดคลิปแล้วจังดีมา ไล่เก็บออกมันเสียเวลาพี่น้องที่เบิ่ง มีอีกบ่ มีอีกไหมมีอีกไหม นั่งนี่ดู นั่งนี่ละเอาหักอีกละเบ็ดกระไดมีแต่หลังหัก หลุด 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 พี่น้อง หลุดเบิด ช่วงนี้ก็บ่ถืก มา EP นี้ก็คือบ่หมานพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่ง EP นี้มันสิบ่คือเลยเว้ย สาหน่วยนี่ปลาบ่ถืก ถืกกะหลุด ฮะ ช่างมัน บ่เป็นหยัง เดี๋ยวก็สิเอาเครื่องมาลงสูบมันได้คือเก่านั่นล่ะ ถึงบ่ได้แนวแก้มก็ได้ <sighs> ไปพี่น้อง เมือตัวบัดนี้ ผมย่างไปเอาเกิบก่อน เอาไปมักคลิปแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ มักคลิปบ้านๆ หาอยากหากินนะพี่น้อง ก็อย่าลืมนะพี่น้องเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปพี่น้อง จักคลิปมีสาระบ่มีสาระพี่น้อง เบิ่งให้เนี่ย ผมก็เฮ็ดคลิปก็จังได้ดอก ผมมาเบิ่งเจ้าของเอง ผมคิดอยากหัว โอ้ ถ่ายไปได้ เว้าไปได้ เฮ็ดไปได้ อ้าว ผมก็ยังว่าอยู่ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ผมเนี่ย ผมก็อยากเฮ็ดเรื่อยๆ อยู่ดอก พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศบ้านๆ พี่น้องผู้เพิ่นไปทำมาหากินไกลๆ ต่างจังหวัด ต่างประเทศ เพิ่นก็เบิ่ง เอฟซี ก็มีอยู่ต่างประเทศ เพิ่นก็เบิ่งแล้วเพิ่นก็รู้สึก โอ้ย คึดฮอดบ้านเด้ เพิ่นก็ว่าอยู่เนาะ บางคนก็มาคอมเมนต์อยู่ ผมไปเฮ็ดงานอยู่หั่นอยู่นี่เด้ คึดฮอดบ้าน เพิ่นว่า เบิ่งคลิปเจ้าแล้วก็ โอ้ย คึดฮอดช่วงตะกี้เป็นเด็กน้อยหาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเด้ ว่าซั่นดอก ไป พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้มีเพียงส่ำนี้ สวัสดีครับพี่น้อง